เกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้ อยู่ที่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพง <coughs> ดึกดึกดื่นดื่น รถแห่เฮ็ดเอียงน้อ สิพาย่างไปเบิ่งครับ แม่ม นี่คือความอลังการครับ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ จังครับ โอ้ยพุ่นนะ เทียระบบไฟครับ ป๊าดขึ้นหลังคาเลย คักเนี่ยอีหลี บีมสิบสองตัว ลุงโจจัดหนักเลยครับ จังคักแม่ม กักว่าพี่น้อง มันนี่อามันเดียวสิไปต้มไก่ได้ครับปะนี่ <coughs> มาโจแล้วมาเบิ่ง ทีมงานครับมันนี้เขาสิซ่อมระบบไฟว่าสันรถแห่ <coughs> นี่คืออาณาจักรสาวน้อยครับพี่น้องครับ ฮะ ยังกว่า ยก
อ๋อผมไม่เอาซองมาเป็นสิบกิโลไปนี่ไม่เอา
ก็จังว่าชี้เข้ามาเลยบ่ คนน่ะ โอ้ คนน่ะพี่น้องเอ้ยสีฟ้าเจดี
อันนี้ว่าซั่น อ้าย ฮอดว่าไอ้รถแห่ ฟินิชว่าซั่น
โอ้ยมันจะมีอีกสองคนบ่บ่ได้เบิดแล้วบ่พนักงานเฮา
รถแห่ฟินิช เพิ่นเฮ็ดเอากล้าม
ฮะ ขาดขาดอยู่คันนี้
มีแต่อ้ายซุมเฮ็ดผ้า อั่น เย็บผ้าแหมจ้ะ อ้ายที่เพิ่นเย็บผ้า ตอนแรกมันเตี้ยค่ะบอส
อันนี้
มันต่ำแรงค่ะ
อันนี้คือถามว่าเราบ่เนี่ย
มันต่ำมันบ่เด่นจ้ะ มันเด่นแต่ป้ายแต่ว่าบีมบ่เด่นจ้ะ
มันเอาไปงานเที่ยวไปยังไงบัด
เอาใส่รถจ้ะ
ไปอีกขั้นหนึ่งบ่
ใส่รถกาแฟจ้ะ
โอ้
รถกาแฟไป
ยกขึ้นแบบนี้สูงงานสิ
แม่นจ้ะ แต่ว่าอาจารย์นักดนตรีเพิ่นยกช่วยกัน
ปุ๊บปั๊บพอจะได้สดเลยเด้เหรอ
จ้ะ
ไล่สด เรากับบอกพี่น้องดันหนึ่งมาแรงอีก เหลืออีกจิกเดียวเดี๋ยวนี้จะพอหนึ่งมาแรงเดี๋ยวนี้
ฝากพี่น้องน้ำเนี่ยครับ
เออ
อีกหน่อยเดียวนึงเนาะจ้ะเนาะ
แมนอีกนิดนึงครับ ซอยกันครับพี่น้องครับ <coughs> หักน้องได้สองเมา นะครับปล่อยมือนี่สดสดร้อนๆนะครับผู้ใดว่าท่านได้ฟังผู้ใดว่าท่านได้เข้าไปเชียร์ผู้ใดว่าท่านได้แชร์ฝากพี่น้องเข้าไปเป็นกำลังแรงใจให้ครับคนละแชร์คนละเชียร์
<laughs>
ให้บอสโจครับเป็นกำลังใจให้บอสโจครับผู้สร้างสรรค์ผลงาน
พี่เน็ต
เอา
ล่างสองบนสอง บนสองล่างสอง
อะไรคลิปอัพคลิปเนาะอ่า
ล่างสอง ล่างสองบนสอง
เลยสด ไปผู้จัดการครับเปลี่ยน
ผมเขียนอยู่ไส อยู่กับผมเนี่ย ข้างล่างนี่บ่ ครับพ่อเอาดาบเนี่ย เอาคนคนละขาเนี่ย โอ้ทางนี้ก่อน ครับ หนึ่งสอง
อันนี้จะทดลองค่ะพี่น้อง จะทดลองเนาะค่ะ ป้ายเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ
พ่อพ่อเดี๋ยวพ่อจับไปก่อน จับไปก่อนเด้อ ผมอยู่นี่นี่เนาะอาจารย์
<laughs>
แหมไทยให้ได้นี่รูปนี่ไทยอะไรไทยไกลเลย
เป็นไงจ้ะ ให้ไกลเนาะ เอาให้ไกล
ไปไป อาจารย์ได้ยัง เริ่มว่า
ใช่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
มันเบา ก็ไปเห็นแนวพับนั่นจีวะ
จับให้หนูจักบาทแหน่
พับเป็นนั่นจี
มาแล้วครับพี่น้องครับลุกจูงมาบ้านมาดูนะครับ
คนละในแปลง
ฝากพี่น้องเขาไปดันเด้อเป้าหมาย
จ้ะ จ้ะ
อ่าเขาไปดันตอนนี้เอา ยังสองมาแรงอยู่ครับพี่จะได้เห็นหนึ่งมาแรงเดี๋ยวนี้ ทางน้องในสองเมาครับนี่ สิบหกชั่วโมงสี่แสนวิวแล้วครับ มาเมืองทางพี่ป่ะนี่ เอา กำลังเอา กลับบ้านมาด่วนมาเมืองระบบไฟครับ โอ้ที่ไปยังวะ โอ้สองมือไปเรื่อยๆ
<chuckles> สว่างเหรอคะ อืม อู้ เด่นเลยค่ะ
มาแล้วครับ
เด่นเลยค่ะ ป้ายสาวน้อย บีมก็เด่นทุกตัวจ้ะบัดนี้ ป๊าด พี่น้องบ่ทันนอนเลยค่ะ
โอ้ยไปซะหน่อยเป็นบอกเด่นเลยคน ขอบคุณพี่สัญญาแล้วพี่คนเลี้ยงช้างนะครับ ผู้จัดการรถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองครับ หน่วยสอง
สวัสดีค่ะ ป๊าด สามร้อยกว่าคนแล้วค่ะ พี่น้องบ่ทันนอนตั่วหนิ
เขามาด่วนเลยครับเพราะว่ายังมาดีมา เดี๋ยวตามมาดิเสียน้องกับตามมาดิ ฝากพี่น้องไปดันต่อครับแช่ต่อครับ ทางน้องในสองเมา ยังมีหวังหนึ่งมาแรงอยู่ครับอีกจิกเดียวเดี๋ยวนี้
อีกหน่อยเดียวค่ะพี่น้อง ไปปั่นช่วยกันค่ะ
ครับ ผมยังแช่อยู่เลยครับนี่
ไฟสวยมาก
สาวน้อยเต้ยเสด็จ เมอ
สวัสดีค่ะ ป๊าด พี่ อ้ายโจ้ยังบ่ทันนอนบ่ค่ะ <chuckles> สวัสดีเสี่ยวว่าซั้นจ้ะ บ่าวโจ้ สาว เสี่ยวบ่โจ้เพิ่งกลับจากบ้านผือมาถึงบ้านคือกัน โอ้ บ่ค่ะ
นี่ก็เพิ่งมาหอดเพื่อนนี่